คุณรู้ไหมครับ มีหลายคนที่เขาทำอะไรแล้วก็ล้มเลิกอ่ะเพราะเขาไม่ยอมรับความสามารถของตัวเองครับ สมมุติว่าคุณต้องวิ่งแข่ง 100 เมตรครับจำนวน 8 รอบ หลายคนครับจะทุ่มสุดตัวมากเลยครับ จนเมื่อวิ่งผ่านได้ 1 รอบครับ ก็จะได้รู้ความจริงว่ามันเหลืออีกตั้ง 7 รอบเนี่ยแรงก็จะหมด และหลังจากนั้นครับก็จะเปลี่ยนจากวิ่งค่อยๆชะลอลง หลังจากการชะลอลงก็จะกลายเป็นเดิน หรือบางคนก็ล้มเลิกไปเลย ใช่ครับ มันเหมือนเมื่อก่อนที่ผมเคยตั้งเป้าหมายอยากได้เงิน 1 ล้านภายใน 1 ปี แต่ความสามารถที่ผมมีในตอนนั้นนะครับ มันยังไม่ถึงเลย มันเหมือนกับการวิ่งที่ผมพูดออกไปเลยครับ ในตอนเริ่มต้นน่ะเราจะใช้ไฟในการลงมือทำมาเยอะมาก แต่พอไฟครับเริ่มหมดลง หมดลง หมดลง เราก็จะเริ่มเห็นความเป็นจริงมากขึ้นครับ แล้วเราก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉะนั้นแล้วเมื่อเราจะลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับ เราต้องยอมรับในความสามารถของตัวเองครับ ประเมินความสามารถของตัวเอง และกำหนดเป้าหมายครับให้ใกล้เคียงกับความสามารถครับ และเราก็ฝึกนิสัยความสำเร็จแบบนั้นครับ ทบนิสัยความสำเร็จครับไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตครับจะเริ่มดีขึ้นเอง ไม่มีใครนะครับที่สำเร็จเพียงครั้งเดียวแล้วเปลี่ยนชีวิตเลย ยกเว้นถูกหวยครับ ผมก็อยากถูกเหมือนกัน